ไม่ บ๊สวัสดีครับตอนนี้เราเจอหมาทะเลาะกัน
เราจะไปไหน
ตอนนี้เราจะไปเกาะข้างหน้าตรงนู้น
โอเค
ที่กระเป๋าเด้อ กระเป๋าเสื้อผ้าที่มาเอาตี้กับเนทมาขนของลงไปก่อน
อ่ะ ใส่ชูชีพหน่อย
เดี๋ยวพาแม่ลงไป
เดี๋ยวแม่รอก่อน
แล้วก็
บอมแม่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 
คนนึงไปรออยู่ทางนู้นข้างล่าง
ตอนนี้เราจะขึ้นเรือ
ใส่ชูชีพก่อน
แม่ยืนรอเลย เอาของลงไปก่อน
ขึ้นมาลูก
ไม้ไปก่อน
ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้ว
นี่นะเนท
ตอนนี้เราถึงบนเรือแล้
นี่แหละตรงนี้นี่ได้อยู่นี่จังหวะนี้นี่
ว เราจะไปเกาะ
กันดั้มขยับเข้าไปก่อนได้ไหมให้ยายๆเข้ามาก่อนถอยไปข้างหลังก่อนแป๊บนึง
ข้างหน้า โอเค ฮะ
แล้วค่อยมานั่งที่
มาน้ำถอยไปเลยหนุนเออนั่นแหละ
หนูนั่งหน้าเหรอ
ไปแม่ถึงใกล้มาแม่ลง
โอเค ตอนนี้เราเราจะไปเกาะข้างหน้าตรงนั้นนะคะ
จับอีกฝั่งตรงนี้นี่
ต้องนั่งเรือไปเรือ
เหยียบขั้นนี้เลยแล้วก็ค่อยข้ามอันนั้นก็เหยียบข้างบน
ตอนนี
ก่อน้นี่เอาขาข้างนี้ขึ้นตรงนี้
เรามีกี่คน
เอาขา
พี่
ยกยกขา
ขึ้นมาไหม
ข้ามไปเลยใช่ไหม
จับจับอาร์ตไว้
กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวตัด
ตีลงไปลงไปรอรับแม่ข้างล่างเลยนะกับแม่ไหมนะ
เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะตัดภาพไป บนเรือกันนะคะเราจะเราจะตัดภาพไปเกาะกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดรองเท้าไว้
เดี๋ยวเจอกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เอาข้างไหนลง
ไปขยับไปแบบนี้
เอาไม่เอานี่ดูพี่ด้ำดูพี่ด้ำดูพี่ด้ำ
พ่ออุ้มอยู
น้องหน่อย
่
พี่มาเร็วมาเร็ว
มามามาเร็ว
มาไปแป๊บเดียวมามามา
มาต้องเข้าไปอีก
อ่าเดี๋ยวพ่อกอดพ่อกอดพ่ออุ้มพ่ออุ้ม
ไปอยู่กับมามามา
พ่ออุ้มพ่ออุ้มไม่ไม่ตกไม่ตกเข้าไปนั่งในเรือเฉยๆนี่ยากก็ขึ้น
ระวังระวังหัว
เดี๋ยวถ่าย
ระวังหัวลูก
หัวเด้อ
อยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไม่มีอะไรซะหน่อย
นี่ไงไม่มีอะไรเลย
นั่งแถวนั้นนั่งถอยมาอีก
มานี่นั่งกับตี้นี่มา
มามามา
อ่านั่งนั่งนั่งกับพ่อ
มานั่งกับพี่มาไหม
แม่กลัวอะไรแค่นั้นเอง
ว้าว้า
เอากลัวอะไร
ร้องไปเลยร้องเลยแต่นั่งลำใหญ่
โอ้ไม่เป็นไรดูดูดู
ปาปาเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วมามาพ่อกอดพ่อกอด
ได้ไงไม่มีอะไรเลย
กลัวไม่มีอะไรแค่ขี่เรือเฉย
นี่ไงพี่ดำก็นั่งอยู่ด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ต้องเป็นเพื่อนไหมโอเค
ดูไปข้างหน้าไหมลูก
ตอนนี้
พี่ฐานะหาภาษา
มองไปข้างหน้า
ตอนนี้เราก็อยู่บน
เออ
หนูบอกไม่ไปนั่งกับแม่ถึงมองเห็นหนุน
น้ำแล้ว เราจะต้องไปเกาะข้างหน้า ซึ่ง ไม่ไกล
ไม่ไกล
ไกลเลย
อ๋อ
โหเรือโยกเยกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะนะ
ดูทางนู้น
ไกลจัง ตอนนี้ เจอแล้ว เรียนนะคะ เฮ้ยวิวเหมาะมากเลยอะ เสียงเหมือนเพื่อนตัดหญ้าเลย
เสียงขึ้นยากเลย
มีต้นมะพร้าวด้วยอุ้ยมีสไลเดอร์อีกอันนึง
ไม่ใช
บ้านเราหลังรู่ ปหัวใจเนี่ย
บ้านยายสีอยู่นู่นหลังนู้นต้องไปบ้านยายสี
หลังรูปหัวใจ
เรือจอด
หัวใจ
เราจะไปพักบ้านยายสีเหรอ
ใช่เราไปพักบ้านยายสี
อ่า
ว่ายน้ำได้ด้วย
บ้านยายสี
ได้
แล้วทำการ์ดตกอ่ะจำได้ไหม
ไปก่อนนะเดิน
อ๋อ
ทำการ์ดตก
นอนบ้านในทะเลเลยเนี่ย
มาเรามีน้ำใสๆ
ก่อน ต้องเอาคนอื่นขึ้นไปก่อนอย่าเพิ่งมาขวาง
ปีนได้ไหมครับ ขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวต้องลองต้องลอง
ต้องให้คน
มันจะตกน้ำมันหรอเนี่ย
ต้องให้คนไปจับจากอันนี้
ต้องค่อยๆขึ้น
ต้องลอง
ข้าง
ดึง
ต้องลอง
เดี๋ยวแม่เอาไว้สุดท้ายอย่าเพิ่ง
ตอนนี้ก็ถึงเกาะแล้วนะครับผม มี ตอนนี้ก็ถึงเกาะแล้ว
ทำไมอ่ะ
น่าตรักคุณ ฉันรักคุณ ฉันรัก
ถ่ายเห็นหน้าตัวเองด้วย
คุณ
ขาเปล่าไปก่อนเนี่ย
ฉันรักคุณ
อ่ะค่อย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 
มานี่มานี่เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ไอ้จับบันไดก่อน
นี่นี่ช่วยพยุงตรงก้นแม่
เดี๋ยวตก
ตู้
ขึ้นใช่
อ่าจับบันไดก่อน
ยิ้มหน่อย
โอ้ยไม่มีแรง
ไม่วิ่งนะ
<laughs>
เดี๋ยวตกน้ำนะอยู่นี่นะ
หัวโค้ง
ให้ให้จับบันไดให้จับบันได
ตอนนี้ถึงที่พัก
ได้ไหมได้ไหมเอาช่วย
หนึ่งสอง
พักแล้วครับ
ช่วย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 อ่าช่วย
แม่ระวังหัว
เออเลยนะ
สู้ๆ
ช่วยกุยท้ายกันมาช่วยกุยท้ายกันมา
ใช่ช่วยช่วยดันตรงก้นตรงขา
เนี่ยคิดตอนลง
ตอนนี้ถึงเกาะ
มัน
ถ่ายยายๆหน่อยสิ
แต่ มีคนยังไม่ขึ้น
นั่งถอยนั่ง
แต่มีคนยังไม่ขึ้น
กันเลย
แต่มีคนยังไม่ขึ้น
คนยังไม่ขึ้น คนนี้ไงยังไม่ขึ้น
เอาไปย่าก่อนเออย่าย่าก่อน
ก่อน
ยาสีนะนี่ ยานะ
ตอนนี้เดี๋ยวก็จะพาไปดูที่พักของเรา มามีสู้สู้
เออมันมีคนสุดท้าย
มามีขึ้นได้อยู่
นี่ถอดรองเท้า
ถอดไว้ถอดไว้ อาสวัสดีค่ะ
เราจะไปดูที่พัก
ไป
มามีสู้สู้นี่เป็นนุ่มเลยนี่เอาเป็นนุ่มแล้ว
ไปไปรีวิว ไปนู่นตามพี่ด้ามไปไปถอดรองเท้าก่อน
ตอนนี้ประตูมันล็อกอยู่อ่ะ ประตูล็อกอยู่ไปไม่ได้ ประตู ประตูล็อกอยู่ไปไม่ได้ ถอดชูชีพก่อน ป้าป๋า
พ่อโทรศัพท์มาถ่ายรูปอะโทรศัพท์
แป๊บนึง
เป็นไงชี้
ถอดไม่ได้
เขาบีบเข้าดูเขาบีบเข้า
กันน้ำกับอาชีมาสวัสดี
บีบเข้าเออเออเลย
สวัสดีครับเร็ว
มาใกล้ๆอยู่เลยไม่เห็น
สวัสดีครับ บีบเข้าบีบเข้าบีบเข้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับยังไง
มันล็อกอยู่อ่ะ
ยายไป
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ใน เราจะเข้าไปสำรวจห้องพักนะคะ ชี้มาเร็วมาสำรวจห้องพัก วิ่ง
นี่มาปีนี้เขามีแอร์ให้น้องนอนแล้วนะ เขามีแอร์ให้น้องนอนแล้วนะ
โอ้
แต่ก่อนมาไม่มีห้องให้น้องนอนนี่มีห้องให้น้องนอนแล้วนะ
ที่นอน กี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ อุ้ยอุ้ยดูห้องดูห้องว่าป๋าห้องเป็นอย่างนี้
พอใจเหรอ ดีใจแล้วใช่ไหม
มีแอร์ด้วยว้าว มีพัดลม แล้วใครจะนอนนี่อ่ะ
นอนด้วยกันนี่แหละ
อ่ะแล้วมีใครบ้างมันจะพอเหรอ
โอ้นอน
พี่นอนข้างที นอนข้างที
น้องนอนด้วยเหรอ อ๋อ น้องนอนห้องนี้ด้วยเหรอ
ตอนนี้สำรวจห้องพักแล้ว มีรีโมท เหมือนบ้านเราปกติ บ้านเราปกติก็เป็นแบบ
ไปหาเจ้าวัวกระเป๋าไป
ย่ามีมา
เหมือนเวทีเลยตรงนี้เนี่ย ซาซานกแต่ น้ำสวยอ่ะ มีสไลเดอร์ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดู ไหนสไลเดอร์ เห็นไหมสไลเดอร์ สไลเดอร์ใหญ่ๆ ไปดูก่อนว่าจะนอนยังไง <laughs> มันจะนอนยังไงได้อะ ว่าจะนอนยังไงได้ อ๋อ ดูห้องนี้
ครับ
ห้องนี้ใครนอนบ้างเนี่ย
นาอู
เอออู ชี้นอนไหน
ที่นอนห้องนี้กับยาย
อะไรนะไหมอ่ะ
กับย่า น้าไหมมานอนห้องนี้กับยาย
นอนเร็ว
ยังยังไม่นอนตอนย่ามานอนเลย
อุ้ย สุดยอดแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาถ่ายตอนเล่นน้ำนะโอเค รอไปยาวๆไปสามแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย
เอ้ามันชี้เลย
อุ้ยแปด
น้องใส่เสื้อไม่ได้มันชี้
แปดอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
นี้
อ่าใส่เสื้อได้แล้ว
นี้เหรอ
อืม
ว้า
เอา
ว
ไอ้ชี้หน้าเหมือนลิงเลย
มาลูกมา
ลงมาแล้วไปต่อ เออตอนนี้จะถึงสู่ผิวน้ำป้าป๋ากระโดดลงเลยเหรอ
ได้มาเลย
น้องมาถึงชั้นหนึ่งก่อน
อาชีพหนูรออยู่
ใช่
น้ำไม่ลึก
อุ้ยตรงนี้เปียก
ถึงพื้นเลยนะเห็นไหมถึงพื้นเห็นเห็นพื้นเลยนะ
ยัง
ไอ้ไปขึ้นแพเนาะ
ไปขึ้นแพ
ใช่
ไปขึ้นเนื้อนะ
ใช่
ก็จะเป็นต้องต้อง อีกอีก ลอยเลย แต่หนูเปิดดูอุ้ยไม่ลึกนี่
ถึงแล้วถึงพื้นแล้ว เห็นไหมแค่นั้นเอง ถึงพื้นยัง
ถึงละ น่าจะ ตอนนี้ไป
เชือกเชือกข้ามเชือกก่อนนะ
ครับเถอะ
ข้ามให้ข้ามไปในไอ้หลอด
ไปนั่นนะ
เอาเรือ
ที่ว่าป๋าบอก
ถึงพื้นแล้วนะขึ้นด้ามขาถึงพื้น
ตื้น
นี่หนูจะทำภารกิจ
ปีนขึ้นไปซิปีนได้ไหม
ไม่รู้ โอเค ห้ามหยุดใช่ไหมห้ามเดินอะไรเลยใช่ไหมป้าป๋า
ใช่ครับ
โอเครับทราบหนูรับภารกิจ เฮ้ยหนูจะทำได้ไหมเนี่ย มันก็ easy นะ สามสองหนึ่ง ภารกิจสำเร็จแล้ว แล้วมันก็วิ่งกลับมาใช่ไหม ภารกิจสำเร็จไหม สำเร็จไหม
สำเร็จครับ
หนูจะลงน้ำแล้วนะ
โอ้สวย
แม่เน้นไง แม่เน้นแบบชุดไง ไอรอนแมนไง ไอรอนแมนมาแล้ว
เอาไอ้นั่นตี้เสร็จแล้ว
โอเคนะคะเราจะไปดูผิวใต้น้ำนะ สาม สองหนึ่ง แบบตอนนี้ใต้น้ำมีอะไรบ้างเลยนะ ครับ ไปหาชินะครับผมสองสองเนี่ย ว่ามาหาชิ ที่กำลังเล่นน้ำอยู่ อุ้ย นี่ดูดูเขาทำอะไรกันเนี่ย ไม่ไม่อาเจียว โอเค เอ็นโนชอบดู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  ตอนนี้เรากำลังอยู่ในน้ำนะครับ จ้ะอี อีอีอี เห็นไหมนะ
ฮะ ทำไม เอาไหมอ่ะ
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลากให้
อีสอดสอดอะไรเอวให้น้ำเดินแต่อยู่คนละบ้าน ช่วยด้วย ก็คือฉันเป็นผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกนะ อยู่ไปแกไปไหนไม่รู้มากฉันจะความเบเลยทุกที่
น้ำน้ำน้ำ
งั้น โอ้
หลัง เดินไปหลังเกาะกัน
จะจะเต้นน้ำ จะเต้นน้ำ
ก็ก็ไปเล่นน้ำเนี่ยมา
น้ำตรงไหน
พายพาย พายดิ เออ
ตรงนั้นมันเป็นโคลนเหรอบ้าง
ใช่ครับ
นั่นอะข้างหน้านะ ข้างหน้าเป็นโคลนเหรอ
โอ้ หาถอดรองเท้าเลยแหละ แป๊บนึง
คิดขาดใช่ไหม
เดี๋ยวหาคลิปช็อตแป๊บนึงหาเรือก่อน
โอ้ยหนักยิ่ง โอ้เหนื่อย
โอเค เสียงเรือ
สองปีเพี่ตา
โอ้ ที่พายเรือ
เรือ สามครั้ง เรือ ป๊าป๊า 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 ป๊าป๊าที่จับ จี
โอ้ยสองแรงไพ่คือสายขวาสายขวาไปเลย
เดี๋ยวไม่เหลียวใหม่
ถ่ายมามีหน่อยสิมามีพายเรือน่ะ
เอาเลี้ยวไปทำไมอ่ะ เขาให้เสเขาให้คนละ เขาให้ทำคน เขาให้ทำคนละด้าน
ปาดหนามูนี่เลย
มาหนากันเลยเอา
โอ้
ถ้าเรามาปาดหน้า
ไม่ใช่อะไรแบบ
มือกล้องถ่ายดีๆหน่อยสิมือกล้อง
ไปทะเลแหวกไง
ตรงมาทางนี้สิเหรอ
เอากึ
เราเกาะพี่อาร์ตไปเลยได้ไหม
กินน้ำ
มันไปแค่ทางผ่านไปเลย
เหนื่อยเว้ย แล้วมันก็เลี้ยวไปทางนู้น
ไป
ตัดได้เลย
พายขวาพายขวาพายขวา
แล้วไหนไม่โอ้ยอย่าอย่าอย่ามันจะชนแล้วเนี่ยดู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 สีดูมันจะชน โอ้ยมันจะฟาดดิ อุ้ยเสียวฟาด
ถ่ายประมาณนี้ คันนี้ซิ่งมาก
คันนี้จริงจริงไปผิดทาง
เนี่ยเดี๋ยวปาดหน้าเรือเนี่ย
เราจะไปเล่นน้ำอยู่ไหนเนี่ย เราจะพายข้ามเกาะเลยเหรอ
เอาขึ้นสงบก็ได้หรอ
จริงคลื่นมันดูแบบท้าทายดี
โอ้ น่าจะนู่นนะน้องไม้ไปเข้าท่านู่นเลยตรงหัวโล้นๆ
พักก่อนไป
จะได้ไปสวีทกันสองคนไง
ปิดก่อนลูกปิดกล้องก่อนมันนานเดี๋ยวมันถ่ายอัดยาก
หนึ่งนาทีเอง
เอาเหรอ
จะสองนาทีแล้ว
เอาเหรอ
ใช่สองนาทีแล้วเนี่ย
ปิดไว้ก็ได้
โอ้ พวกอะไรเนี่ยคลื่นทะเลเนี่ยลูก เราเล่นคลื่นพี่ดำก็ได้นะถาม โอ้ย ตายตู้คลื่น ยังไง มาแล้วมาแล้ว
หนูไม่ชอบทราย
ทราย
ทรายมัน
อันอันนี้อันนี้เป็นหินลูกไม่ใช่ทราย
ไม่มันคือทราย
หิน
ไม่ทรายไม่นี่แหละ
ชายหาดหนูก็ชอบเล่นชายหาดอยู่นี่
ไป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 หนูเริ่มไม่ชอบมันแล้ว
อะไร
หลบเด้อไม่หลบเด้อ
เฮ้ย
อันนี้หลบไม่เป็น
ก็ก็เปลี่ยนออกเปลี่ยนซ้ายไง
เออ
อย่างเดียว